กินข้าวเยอะ
สวัสดีครับทุกคนกินข้าวด้วยกันนะครับข้าวเช้าวันนี้
อืมอืม
กินง่ายๆวันนี้ครับ
อืม
อืม
วันนี้พี่นกมาแล้วออกจากป่ามาแล้วทุกคน
ออกจากป่ามา
น้ำตากินข้าว
โรงเรียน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 
ก็โรงเรียนมา
โอ้เราเตรียมกระเป๋ามาไอ้
เตรียมมาหรือเปล่า
นี่กระเป๋าเรามันมาเนี่ยลำพาย
อืม
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ได้ไหม
ยัง
อืม
เนี่ยค่อยบอกว่าอร่อยมากไอซีกินให้ดู
อะไร
มันไม่ขมนะเนี่ยขมเป็นยานะพี่นกเนาะ
อืม
อืมเอาใส่นี่
กินข้าวเสร็จกินยา
อืม
ยาฉีดไปแล้ว
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วกินยา
ฉีดไปแล้ว
แมน
กินยาเสร็จแล้วกินโค้ก
จะเป็นหวัดเนี่ย กินเสร็จแล้วกินโค้กเนาะ
ไม่กินยา
นะ นะเสร็จแล้วกินโค้ก
อืม
กินน้ำกินน้ำ
เนาะ
อืม
กินยาแล้วกินน้ำ
กินโค้ก กินโค้กไม่ใช่บอก
นี่เนี่ยหมอมาคุมเองได้มั้ยเนี่ย
อืม
อืม
นี่ นี่พี่นกทำงี้เหมือนหนูนี่ ลองดู เดี๋ยวเนี่ยแซ่บนี่
เออ
อืม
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 แซ่บ
เสียงไฟใหม่อ่ะ
ไหนล่ะ
บ่มี
อันเนี้ยเหลือทำไข่ลูกเขยได้ น้ำเดียวกัน
อืมแม่น มันหวานแจ่วม่วงก็ได้
อืม
อืมแต่ผมมองเบิร์ดเด็บมึงกัง
อืม
อืม เอาปลาอะไร
ประตู
ปลาทู
ปลาสองตัว
ปลาสองตัว
ปลาสวะต้องใส่กับซอสมา
นู่นไงซอสซอสอยู่บนโต๊ะนู่นไง
มันต้องมีซอส
พี่เขาเห็นในร้านอันนั้นนะ
ซอสอยู่บนโต๊ะนู่นไง ซอสมันนู่นน่ะ
แม่นบ่
นั่นน่ะ ข้างหลังหันไปดิ
พี่
อืมลองกินดูพี่นก
พี่เบียร์เคยกินในอันนั้นนะ
อ่
เนี่ย
ในห้าง
ไม่กว่า
เดี๋ยวดิจะให้ลองไม่ต้องอื้ออะไรถอย
า
นี่
ไม่กลัวไม่กลัวไม่รู้
ไม่ขม
ไม่กลัวลองดู
นี่ก็พอกับอีเบียเลยกินไม่ได้ ค่อยยังเก่งกว่าพวกเจ้า ค่อยกินได้
อืม
อืม อืมซอสมันอยู่นู่นอ่ะ
อืม
ซาบะอร่อยด้วยอันนี้อร่อย
อืมกระเดาหวาน
เราอะให้ให้พี่เหี่ยวเก็บอีกได้อร่อยได้
อืมไม่กลัวกินมันเบิดอยู่
อันนี้กูมีอีกบ่
อืม
อืม
อ่ะพี่นกบอกไม่มีแล้วเฮ้ยในโคกเก็บมาเมื่อวาน
อืมนี่กินเป็นเบิดกันเหรอ
มดแล้วค่อยก็มด
อืมเอาเอา
ไปซอกค่อยไม่ได้กินนะ
รอดูนะครับ ว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่านะครับ
อืม
อืม
เป็นไงพี่นกรสชาติอืมอืมใส่ใส่ปลาสบะอร่อยได้อืม
อืม
มา
วันนั้นก็ลืมเริ่มเสื่อมมะม่วง
อืม
เห็นมะม่วงนี่เหมือนมะม่วงไอ้นั่นไหมพี่เบียร์
มาเข้ามา
อืม
มะม่วงเบาไหม
อืม
ต้นมัน
อืม
น้ำมูกมา
อืมต้นที่เขาตอนไว้
ลูกเลยครับ อืม
ต้นที่เขาตอนไว้แล้วปลูกเมื่อเดียวก็ได้กินเนี่ย
อืม
แล้วก็ต้นพริกไทยพริกไทยต้นละร้อยไหมพี่นก
อืม
สูงเพียงกี่ละพริกไทยอ่อนพริกไทยอันที่เขามาปลูกกันไหม
แล้วมาซื้อ
อืม
งานเลิกไปแล้ว อร่อย
เลือกกันไปหมองอื่นก็มีหมองไม่พอจังซื้อเอาบ่อึดเนาะพี่เบียร์
อืม
มันไม่ค่อยขมเท่าไหร่สะเดาเนี่ย
อันนี้สะเดาหวานสะเดาขาวเนี่ย
อืม
จะมีสะเดาอีกแบบนึง
สะเดาแดงขม
สะเดาแดง อันนั้นแตะมาได้เลย
ขมปี๊บอก
ผมปี๊ดเลย
อืมตักเอา
ขมแล้วก็ฉุนนำ
อืมตักเอา
กลิ่นมันจะแรง
อืมเบียร์
พี่นกถึงมั้เนี่ย
เบียร์เกิดมาเบียร์ไม่เคยกิน
จักเอาเนี่ย
FC
อืม
พี่เบียร์เลือดหมูเจ้าเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
อ่า ไม่เอาโอเค
พี่นกมา
มัวมันต้องปรุงเผ็ดๆนะ
แม่นตัวนี้เครื่องปรุงน้ำใส่บุกพริกใส่มัน
ก็ไปเอาเครื่องปรุงมาดูเนี่ย
เดี๋ยวปรุง
ใช่ไหม
เออ น้ำส้มก็มีพริกก็มีเนี่ย
มังนาวก็มี
เออ
ใส่มังนาว
ก็ไปเอามาดิ
อยากชิมเหมือนกัน
อืมนี่เขาให้กินอย่างนี้ นี่นี่ทำไว้ให้นี่ นี่
อะไรอ่ะ
นี่ คนเขาไม่กินเผ็ดนี่
อ๋อเออเออเออแม่
นี่นี่เอาทำไว้ให้นี่กินนี่โคตรแซ่บเลยนี่
อันนี้ป่ะ
เออ ใส่นั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ใส่อันนั้น
ตักมาแบบนี้เบื่อปึ๊บ
เออ เออ แล้วก็เอาพริก
แล้วก็ตักนี่ใส่
เออ แค่นั้นแหละไม่ยากอะไรเห็นไหมแล้วก็นู่นในหม้อปรุง
อืม
เป็นไง
เอาแบบ
หรือคุณยังอืมจะกินยังต้องให้บอกเลยสิอืมแซ่บบ้างเนี่ยแซ่บปะ
กินกินข้าวเสร็จกินยา
โอเค
อืมอืม
อืมข้าวแล้วกิน
อืม
น้ำ
ยา
อืมเดี๋ยวลองกินข้าวก่อนอ๋อเด็กสลบเรือเป็นมือข้าวยอดเยี่ยมแต่ดาวน้ำปลาหวาน อืม ครั้งแรก
เหนียว
ทำมาแล้วน่ะเอาหล่นเลย
ดูไฟมั้ง
จัดละมัน
อืม
อืม
เราเรามาแล้วเหรอพี่นุกอืมใส่เนี่ยเบียร์แซ่บ
ไปได้กลับก่อนเพื่อนไอ้นกมา
นกกลับเหรอ
อ๋อพี่หัวนั่ง
อืม
ไปเหี่ยวครับไปเหี่ยว
เป็นห้าเป็นห้า
ไปไสน่ะ
พี่เหรอครับพี่เหรอ
สุญญะสุญญะ
อืมโอ้รับอะไรจับล่อคู่ใจ
เบียร์จะกินกับข้าวเหมือนเด็กๆเนาะไอ้เนาะผัดข้าวผัด
เพื่อ
กินกับข้าวจืดๆเบียร์ไม่ค่อยกินเผ็ดๆนะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมันจะกินกับข้าวจืดๆมันชอบจืดๆใส่น้ำพริกอร่อยโอ้ยผมค่อยผู้ใดวะ
อืม
อืม
ไปที่ยังแล้ว
ตุดยิง
โดนยิงบ่ เนี่ยปลาเนี่ยใส่กับน้ำพริกนี่ก็อร่อย ลองดู อืมใช่ป่ะไม่เอาแล้วเหรอถ้าเดาอ่ะ
อืม
อืมเนาะไอ้ดูคุณหนูไอ้ซีเลย
ปกติแม่ไม่ให้กินนะเนี่ย
อืม
ลองชิมดูเฉยๆแต่อย่าไปบอกแม่นะ
อืม อืมเดี๋ยวบอกแม่ใช่ไหม
นะแม่จะดุ
อืมเดี๋ยวแม่มดุแน่
ครับ
สะเดามันต้องเปลี่ยนรสชาติของอาหารการกินบ้างเนาะกินกันแบบกินกับข้าวไทยบ้างเนาะถูกไหมแม่บอกต้องห่อไปกินนอกบ้านนะ
นะทุกคน นะฮะมากินข้าวด้วยกันนะครับ มาเด้อทุกคนนะฮะ
แม่บอก
วันนี้ข้าวเที่ยงข้าวเช้าลงอะไรนะครับ